ยาย ได้หยังมาอีกนี่
ไปออกกล้องมา
โอ้
ไปออกกล้องแม่หำ เออ เพื่องานนี้นี่ ชีวิต creator ยายด้วยนี่
โอ้ ได้ซื้อฮอดกล้อง
เออ ลงทุนคักบ่ยาย ลงทุนคักบ่ งามบ่จ้า ดอกหญ้าเกิดธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะ แม่หน่อยเอาดอกหญ้าธรรมชาติมาฝากนะคะ
เบิ่งเด้อพี่น้อง แต่งโต รถเขาเจ้าออกมาอยากอายบ่
เอา มาถ่ายบัดนี้ มาถ่าย มาถ่าย ถ่าย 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 ถ่าย
เอาอันนี้ถ่าย ถ่ายแล้ว
ถ่าย
เออ ถ่ายแล้ว เออ เออ
ออกไปอีก ยับออกไป เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เบิ่งดอกหญ้างามงาม สวยงามมากเลยค่ะ ดอกหญ้า ป๊าด มื้อนี้มีแต่ป่าหญ้า เห็นบ่ค่ะ เพื่อนๆ งามเด้ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ตะเว็นกำลังสิตกดินค่ะเพื่อนๆ งามคักบ่ แม่หน่อยพามาดูบรรยากาศยามมื้อแลงจ้า ป๊าด เพื่อนๆ เห็นบ่นั่น เห็นบ่นั่น ตะเว็นกำลังสิตกดิน สวยงามมากเลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามเลยนะคะ ไปเบิ่งบรรยากาศอีกนิด ป๊าด เพื่อนๆ โอ้ย บรรยากาศรับได้เลยค่ะ เห็นบ่ ต้นไม้ สวยงามมากเลยค่ะ กำลังงาม ใครอยู่อันน้ำมันบ่นั่นเนาะ กำลังงามค่ะ เพื่อนๆ ทุ่งนี้ ทุ่งนี้มี 17 ไร่ งามบ่ค่ะ มาเบิ่งนา โอ้ย มาแดดคักแท้ แต่คิดว่าก็สิได้กินข้าวอยู่ดอก ไปค่ะ โป่งแล้ว หน้ากลางทุ่ง ไปย่างไปเฮ้ย
เอา โอ้ หลักแดงอยู่พุ่น
อ้าว บรรยากาศท้องทุ่งนาสวยงามค่ะ งามค่ะ งาม เขาได้กินด้วยดอกปีนี้ อันนี้เพิ่นนากลางทงค่ะ โอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่จ้ะเนาะ นะ ข้าวอันเฮาเอามาให้ลาว ลาวก็สิหว่านล่ะตั๊ว
โอ้ ก็หว่านนา
เออ โอ้ย ยายมาเบิ่งนา นาติดถนนนี่ นายทุนเพิ่นมาถามซื้อเลย ไร่ละ 4-5 แสนพุ้นเด้อ สิบอกไว้ นาติดถนนแถวทางนี่
คือว่าขาย
เอ้า ขายจังได๋ แต่นาผู้อื่นแหม
เอาติ เอาหนีมาแม่ สิไปหยัง